สวัสดีครับ วันนี้น้องจะไปทำอะไรครับ น้องสิไปไสมื้อนี้ น้องไปไส บอกติล่ะ น้องสิพาพ่อบิ๊กไปไส
ไปขุดงู
ไปขุดงู ไสแนวขุด อยู่ไสแนวขุด
ไป ไปเบิ่งน้ำพุ้น
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว จักหน่อยยังไป มันจะมีปลาอยู่ เดี๋ยวพ่อบิ๊กพาไปเบิ่งปลา
ไส
นี่ ใกล้ๆ พ่อบิ๊กใส่ปลา
ไป ไป ไปพุ้น ไปพุ้น
เอาย่างไป ย่างไปเถอะ พ่อบิ๊กถ่ายให้ เออ เดี๋ยวย่างผ่าน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแล่น อย่าเพิ่งเด้อย่างไป ย่างไป ค่อยๆ ย่างไป จอด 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 เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว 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 เอามา บ่ได้กิน บ่ได้กิน นี่ดิ บ่ได้กินอยู่นี่
เดี๋ยวเบิ่งน้ำทุกคน น้ำก็หาได้แล้ว
หำ หำ มาเบิ่งพี้ หำ มาเบิ่งพี้ กินหรือยังเนี่ย กินหรือยังวะเนี่ย
มา ไปพุ้น ไปเบิ่งน้ำก่อนไหนบ่
อุ้ย เดี๋ยว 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 เบิ่งนี่ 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 เห็นบ่นั่น พ่อบิ๊กใส่ไหม บ่ได้กิน บ่ได้กิน มาเบิ่งหลังพี้ มาเบิ่งหลังพี้
ไปเบิ่งน้ำไหลก่อน ไปเบิ่งน้ำไหลก่อน
เอาย่างไป ย่างไปพุ้น พุ้น บ่ อันนั้น เดี๋ยวมันไหลอยู่แล้ว น้องไปเบิ่งหม่องพ่อเสียบไว้พุ้น
ไส
พุ้น ทางพุ้น ทางหม่องมันลงไปขุดพุ้น ไป เออ สวัสดีครับ วันนี้น้องจะพาไปนะครับ น้องพาไปไส ไปขุดงู โอ้ ตามไปแล้วครับ ตามไปดู ตามไปดูว่ามีอะไรไหม มีหรือเปล่า ถามพ่อเนี่ย ถามพ่อเนี่ย เอา พ่อถ่ายบ่ทันนี่ มาแล้ว มาแล้ว แทนคุณมาแล้ว ใช้อยู่หม่องใดดู มีบ่ลูก มีบ่ มีบ่นี่ ดีๆ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ ถืกบ่ ถืกบ่นี่ ถืกบ่ นี่ นี่ เดี๋ยวพ่อบิ๊กลองเบิ่ง เดี๋ยวพ่อบิ๊กดึง ชุบชุบ ปึ๊บ ปึ๊บ มีไหม มีไหม เฮ้ย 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 อาจไม่ใช่ตัวเราได้ โอ้ย ไม่ใช่มา นี่ กิน กิน เฮ้ย หำ หำ มาเบิ่งนี่ หำ ดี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  ปลากิน ปลากินแล้ว ปลากินแล้ว นั่นดิ ดิ ปึ๊บ ปึ๊บ เบิ่ง บิ๊กเอาให้เบิ่ง โอ้ย บ่ถืกซ้ำ บ่ถืก บ่ถืก ต้องไปเอาไส้เดือนมาใหม่เด้อ ขี้เดือนมาใหม่ โอ้ย งูอยู่ไส งูน้องอยู่ไส
ไง ไง
อยู่เถียงบ่ โอ้ บ่ถืกซ้ำ เดี๋ยว เอาไว้นี่ เดี๋ยวพ่อบิ๊กมาเอา
ไป ไป
มึง น้องอู้ ถืกบ่ น้องอู้ถืกบ่ โอ้ย บ่ถืก บ่ถืก
ไป ไปกิน
หึ นี่ดิ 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 นี่ มันอู้ดึงไปแล้วบุญ ดึงมัน ดึงมัน โอ้ มีมา
มา
ดึงมัน มีบ่
มีก็มา
อุ้ย บ่มีซ้ำ วางลง วางลง เสียมไว้ วางลงเลย พ่อพี่ พ่อพี่พาไปหาเอางูก่อน ไป ย่างไป
เนี่ย
พูดเลย เอาหม่องเก่าเฮา
มา มาเบิ่ง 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 มาหยิบก่อนเบิ่ง
หึ พ่อบ่ได้เอาแนวกลมานำ บ่มีแนวกล
มาเบิ่งก่อน
หึ บ่มีซ้ำ เฮ้ย มีไหม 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 มีไหมลูก ดึงมาเด้อ ดึงมาเบิ่ง ถืกบ่ โอ้ย บ่ถืก ปล่อยลง ปล่อยลง โอเค เอาไว้หั่น เอาไว้หั่นละ ไป ไป เดี๋ยวไปหางูก่อน หำ เอาอีก เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น
นี่ บ่มีดอก เนี่ย มีกันมาเลย
หึ
ไปเบิ่งน้ำไหลอยู่พุ้น
ใส่
อยู่พุ้นใช่บ่
เฮ้ย หำ หำ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันดึง มันดึง อย่าปาก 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 อย่าปากนะ มึงเด้อ มึง มึงเห็นบ่ มันดึงตุ๊บๆ เห็นบ่ ปูน ปูน ปูนเบ็ด มันดึง มันดึง เบิ่งเด้อ มันดึง เบิ่ง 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 ปูน เบิ่ง ปูน เบิ่งเบ็ด มันดึงตึ๊ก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 เลย เบิ่งเด้อ นั่น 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 เห็นบ่ ดึง เห็นบ่ ดึง เห็นบ่ ดึง น้องเบิ่งทีละ มันดึงกัน บ่แม่น น้องเบิ่งแน่ๆ แต่เบิ่งเด้อ ที่ดึง บ่แม่นเนาะ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ บ่แม่น ปุ้งปุ้ง
มันบ่
ดึงไหม บ่ดึงมา หึ เอาไป
อะไรเบิ่ง เบิ่งไม้ก่อน มันหักบ่
หึ เดี๋ยวพ่อพาไปหาอันนั้นก่อน หาไส้เดือน เฮ้ย เฮ้ย บ่แม่น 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 เฮ้ย
ว้าย เบิ่งน้ำมันไหลบ่ มันไหลบ่
หึ
น้ำมันไหล มันอยู่พุ่นบ่
นี่เพิ่นกูขุดอยู่นี่มั้งหั่น เพิ่นขุดอยู่บ้างนี่แหละ
เออ เป็น
นี่แนวขุดนี่ครับ แนวขุด